เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu mu-X. Originality redefined.
พลังการขับเคลื่อนตามใจปรารถนา All New Isuzu mu-X มาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power เกินคำจำกัดความของสมรรถนะ แรงบิดสูงทุกย่านความเร็ว เร้าใจตั้งแต่แรกสัมผัส และเครื่องยนต์พัฒนาล้ำหน้าล่าสุด หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู ออกตัวแรง ตอบสนองทันใจ พร้อมการประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม เกียร์ หก สปีด เปลี่ยนเกียร์ราบรื่น รวดเร็ว ถ่ายทอดความแรงต่อเนื่องทุกช่วงความเร็ว ให้สมรรถนะการขับขี่เต็มอารมณ์สปอร์ต Rough Terrain Mode เพิ่มสมรรถนะการขับขี่สำหรับการขับเคลื่อนบนทางวิบาก เสริมแรงยึดเกาะและแรงตะกุยของล้อกับพื้นได้ดีขึ้น ลุยได้สนุกยิ่งขึ้น All New Isuzu mu-X สมดุลยภาพพร้อมขุมพลังใหม่ที่พร้อมเปลี่ยนทุกความคิดของยนตรกรรมอเนกประสงค์ โครงสร้างแพลตฟอร์มด้วยแนวคิด Isuzu Symmetric Mobility มั่นคง นุ่มนวล ปลอดภัย ช่วงล่างคอยล์สปริงพร้อมโช้คอัพแก๊สทั้ง สี่ ล้อ ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น Double Wishbone ออกแบบจุดยึดปีกนกด้านบนใหม่ และเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ ช่วงล่างด้านหลังแบบ five Link Suspension อันเลื่องชื่อที่พัฒนาไปอีกขั้น ออกแบบจุดยึดคานใหม่ และเหล็กกันโคลงให้ยาวขึ้น มอบสมดุลยภาพแห่งความนุ่มสบายและการยึดเกาะเต็มประสิทธิภาพ เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu mu-X. Originality redefined.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้